สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ ยูทูบค่ะ มื้อนี้ก็สิมาพับผ้าพี่น้อง พับกางเกงในสามีพี่น้อง มาพับผ้าพี่น้อง เสาร์อาทิตย์พี่น้อง พับผ้าพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องสะใภ้สวีเดนด้วยเด้อจ้า มื้อนี้สิมาพับผ้าพี่น้องเอ้ย พับกางเกงในพี่น้อง พับได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้แล้วอยู่ หลายๆ พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าก็ได้ เห็นบ่จ้ะพี่น้องป้องปาย เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า พับผ้าก็ได้ โอ้ย พับผ้า พับผ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> พับกางเกงในพี่น้องเอ้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย หยุดงานเสาร์อาทิตย์พี่น้อง บ่ได้รับงานเสาร์อาทิตย์พี่น้อง ก็เลยมาพับเสื้อผ้าพี่น้อง หกหลายพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เรียงใส่กล่องพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องสะใภ้สวีเดนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสะใภ้สวีเดนนะพี่น้อง เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง วิธีพับกางเกงในคุณผู้ชายพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้องเอ้ย นี่บ่ต้องแบบว่าหยิบขึ้นมาแล้วก็บ่หล่นตุ๊บหล่นตับนะพี่น้องป้องปาย เสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย แล้วก็จัดเรียง หยิบเอาชิ้นไหนก็ได้พี่น้อง เสร็จหลายอันแล้วจั่งสิเรียงสีพี่น้องเอ้ย เรียงตามสีพี่น้องเอ๋ย สีขาวสีดำพี่น้อง พับเสร็จแล้วพี่น้องจั่งสิเรียง ก็มาสอนวิธีพับกางเกงในคุณผู้ชายพี่น้องป้องปายง่ายๆ สไตล์น้องสะใภ้สวีเดนนี่แหละจ้ะพี่น้องป้องปาย แค่พับครึ่งแค่พี่น้อง แล้วก็สอดเข้าไปในนี่พี่น้องเอ้ย สอดอันหูมันเข้าไปในอันหัวกางเกงอะพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาหยิบนะมันจั่งบ่หล่นตุ๊บหล่นตับหล่นตาบพี่น้องเอ้ย ก็เสร็จแล้ว เทื่อสิแล้วพี่น้องป้องปายเอ้ย หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย กางเกงในก็ได้ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย สอดเข้าไปในฮูนี่แหละพี่น้องเอ้ย พับเก็บพับเครื่องแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ยาก ว่าแต่มีฮูสอดเข้าไปโลดพี่น้อง แค่นี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง แล้วก็เรียง อันไหนสิสามีบ่ใส่แล้วพี่น้องก็ทิ้งขยะไปพี่น้อง หลายๆ พี่น้อง เสื้อผ้าหลาย บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เฮ็ดแต่งานหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ทำความสะอาดบ้านพี่น้อง ทั้งวันเลยวันนี้ เฮ็ดทั้งวันเลยพี่น้อง ออกไป พับให้มันท่อกันพี่น้องเอ้ย แล้วก็จับยัดเข้า เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ป้องปาย เสร็จแล้วพี่น้อง อันใดสิใส่บ่ได้แล้วนะพี่น้อง ก็เลยต้องโละออกนำนะพี่น้องเอ้ย อันใดบ่ใส่นะพี่น้องเอ้ย จั่งสิบ่ แล้วก็พับเคิ่งมา ก็แค่นี้แหละพี่น้อง ยัดเข้าใส่นี่นี่ บ่ยากเลย พับกางเกงในพี่น้องเอ้ย สวยงามอร่ามตาพี่น้องเอ้ย หล่นตุ๊บกับคือเก่า คันสิรื้อสิค้นก็สบายพี่น้อง จับยัด เรียงเป็นตับๆ พี่น้องเอ้ย เรียงอย่างสวยงามพี่น้องป้องปายเอ้ย เหลืออีกลังหนึ่งพี่น้องป้องปาย เดี๋ยวจะมาสอนวิธีพับถุงเท้าเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย คันข้อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีเวลาพับกางเกงในพี่น้อง เรียงพี่น้องให้มันหยิบจับง่ายๆ พี่น้องป้องปายเอ้ย สิมาอันใดสามีใส่บ่ใส่แล้วนะพี่น้อง ข้อยก็สิเอาทิ้งขยะไป เพราะว่ามันหลายนะกางเกงในที่บ่ใส่นะ ที่มันนานนะก็เอาออกพี่น้อง ที่สามีใส่บ่ได้นะพี่น้อง สามีก็สิอ้วนขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเก็บเห็ดจักหน่อย พับผ้าแล้วนี่ก็สิไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมาลาบบ่พี่น้อง ตัวนี้มันก็ตัวน้อยหน่อยเด้อพี่น้อง จักสิใส่ได้บ่ได้ดอก พับไปพี่น้องเอ้ย จับยัดเข้าในนี่ เวลาหยิบมันก็ง่ายพี่น้องเอ้ย เอาเข้าในหูพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วพี่น้อง เรียงง่าย เห็นว่าเป็นตัวไหนเป็นตัวไหนนะพี่น้องนี่ สามีก็หลายโพดพี่น้อง หรืออันที่มันใส่บ่ได้นะพี่น้องนี่ คันซั้นข้อยก็อันนั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็มาพับนิดเดียว อันนี้มันแบบว่ารื้อออกมาแล้วก็อันไหนใส่ไม่ได้ก็ทิ้งขยะไปพี่น้อง นี่ ทิ้งขยะพี่น้อง ใส่บ่ได้ อันนี้ก็ใส่ได้อยู่ อันนี้สามีบ่เคยใส่เด้พี่น้องเอ้ย ซื้อมาก็ได้ ทรงแนวนี้ สามีบ่เคยใส่เด้พี่น้อง นี่ แนวนี้ซื้อมาก็บ่ใส่เด้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด๋ สงสัยสิไปแจก เพราะว่าลาวบ่ใส่ อันนี้ก็ คันยางมันยืดแล้วก็จะบ่เอานะพี่น้อง ก็จะทิ้งขยะ มันก็หลายแล้วนี่พี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็ทิ้งขยะไปพี่น้องเอ๋ย นี่ก็ใส่ได้อยู่ อันนี้ก็ทิ้งขยะไปพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็ทิ้งขยะไป อันไหนใส่ไม่ได้ก็ทิ้งขยะไปพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าคุณสามีก็สิอ้วนขึ้นมานะพี่น้อง สามีข้อยบ่ใส่เลยพี่น้อง ทรงแนวนี้ จะได้โละออกอยู่ เพราะว่าสามีบ่ใส่ อันนี้ก็บ่ใส่นี่ นี่เหลืออยู่แค่นี้นะพี่น้อง พับ อันใดบ่ใส่ก็เอาออกไปพี่น้อง นี่พับเคิ่งพี่น้องเอ้ย ง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ๊ะพี่น้องป้องปาย ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็พับครึ่งก็แค่นี้นะพี่น้อง มันทอกันนี่เด้อพี่น้อง คันอยากให้มันงามพี่น้องเอ้ย พับครึ่งก็แค่นี้นะพี่น้อง ก็ยัดเข้าในนี่นะพี่น้อง มันก็สิงามของมันเองนะพี่น้อง เอาก็จัดระเบียบ พี่น้อง ง่ายๆ บ่หล่นเด้อพี่น้อง อย่างสวยงามพี่น้อง ก็มาเรียงสิพี่น้อง เรียงใส่กล่องไว้พี่น้อง นี่ก็ง่ายๆ พี่น้อง ก็พับเคิ่งมา แล้วก็จับปลายมันนี่ยัดเข้าในนี่ ปลายก้นกางเกงนะพี่น้องนะ ยัดใส่ในหัวกางเกงพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง ป้องปาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ น้องสะใภ้สวีเดนนี่เด้อจ้า นี่พี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง มันใส่สิมาอันแยกสีพี่น้อง ก็สิแยกสีแดงสีขาว มันสิบ่ปนกันพี่น้อง เอาตูดพับเข้ามาทั้งตูดมันนี่ก็เอาพับทั้งนี้ก่อนเลยพี่น้อง นี่ แล้วก็อันนี้ยัดเข้าไปในนี่ แล้วมันก็สวยงามนะพี่น้องเอ๋ย วิธีพับกางเกงในบ็อกเซอร์พี่น้องเอ๋ย ง่ายๆ พี่น้อง เสร็จแล้ว จะได้มาเลือกสีก่อนพี่น้อง บัดนี้ก็สิไปเลือกถุงตีนออกเด้อพี่น้อง ถุงเท้านะพี่น้องเอ๋ย เว้าสะม่วนเลยพี่น้อง ถุงตีนว่าซั่น <laughs> ก็สิได้มาเลือกออก อันใดใส่บ่ได้ อันไหนมันเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย หลายปีดีดักก็สิมา sortera sortera soporna. På svenska, sortera, sortera, อันนี้ก็ sortera på kalsong เรียกภาษาสวีเดน kalsong คันนิ่งอะ <laughs> นี่สีขาวอย่างสวยงามพี่น้องเอ้ย ก็เรียงตามลำดับพี่น้อง เรียงตามลำดับสวยงาม อันนี้สีขาวพี่น้อง สีขาว ส่วนมากสงสัยสิซื้อสีขาวนะพี่น้อง ต่อไปนี้ เซาซื้อสีดำ ซื้อสีขาวอย่างเดียวนะพี่น้อง จะได้สะอาดตาพี่น้อง บ่สิโละออกแล้วล่ะนี่ แล้วก็พับหัวเข้ามาพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไป ปลายกางเกงพี่น้องยัดเข้าไปในหูหัวกางเกงพี่น้องเอ้ยง่าย แล้วก็เรียงตามสีพี่น้องเอ้ยสีขาวก็เรียงสีขาวสีแดงก็เรียงตามสีแดงพี่น้องเอ้ย เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสีแดงนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เรียงตามสี อันนี้ก็สีแดงเอามาใส่นี่ จะได้ สวยงามสวยงาม อันนี้สีขาวสีดำ สีดำมาไว้นี่ นี่สีขาว อันนี้เอา ไม่ใส่แล้วสีขาวก็สีครีมกับขาว ปนกันได้พี่น้อง ส่วนมากผัวข่อยก็สิซื้อสีดำ สงสัยสิซื้อกางเกงใหม่แล้วเนี่ยกางเกง เอาออกไปเยอะแล้วพี่น้องเอาทิ้งขยะไป สงสัยสิได้ซื้อกางเกงแล้วนะ ง่ายๆพี่น้องจับยัดเข้าในหูนี่ก็ เสร็จแล้วพี่น้องสีดำ พับครึ่งพี่น้องเลย เสร็จแล้วพี่น้องปองปายนี่ก็สีดำ เอามาใส่นี่ คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องสะใภ้สวีเดนนะจ้า นะพี่น้อง ก็จับเรียงตามลำดับพี่น้องเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ